โอเคเห็นบ่เห็นบ่เห็นหรือยังโอ้ เดี๋ยวร่วงแน่ๆเลยโทรศัพท์ อ่ะถอยหน่อยหนึ่ง ถอยถอย โอ้ยไม่เห็นเหมือนเดิมแล้วแหละใช่ เดี๋ยวเราไม่ได้วางตรงนู้นเนาะ นี่นะ ก็ สร้างปัญหาอุปสรรคให้ใครไม่รู้แหละใครสักคนหนึ่งสร้างเรื่อง ให้ผู้คนแบบ ตัดผู้คนนี้ออกไปเลย ไม่ต้องมาบริเวณนี้แถวนี้ ตัดออกไปเลยอะไรเงี้ยคือพูดให้แบบผู้คนเชื่อไงว่าบุคคล บุคคลเนี้ยอาจจะ เป็นคนไม่ดีเพราะว่าอุปสรรคปัญหาใช่ไหมคือเขาก็พยายามสร้างปัญหาอุปสรรคให้บุคคลนี้ ให้ผู้คนฟัง บลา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  ไม่เออคนไม่ดีอะไรเงี้ยเออสารพัดสารเพไง อืมพยายามแบบจะให้ผู้คนเหล่านี้คือตัดตัดตัดคนนี้ออก เชื่อว่าเออบุคคลนี้เป็นอย่างนี้จริงอะไรเงี้ยนะเออแต่สุดท้ายเขาเองอะ ขายขี้หน้าเองอืม ใครขายขี้หน้ามาอีกแล้วนะ เฮ้ยใครทำอะไรเว้ยเฮ้ย คนดีผีคุ้มนะเว้ยเฮ้ย อืม วางแผน สิ่งที่เขาวางแผนไง plan เขาเรียกว่า plan วางแผนให้มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นในผลระยะยาวของผู้คนกลุ่มนี้ไง แต่ใส่ชุดสีดำไงมีเกราะด้วยนะ พูดเองก็อายเองก็แผนที่แผนที่เขาวางไว้นะใช่ไหม ดูเหมือนจะสำเร็จใช่ปะเพราะตรงนี้สีเหลืองใช่ไหม อืมแต่แต่ก็ทำไมไม่รู้เขาใส่ชุดเกราะแล้วก็ดำ เอออาจจะไปได้กันคือเขาอยากให้เกิดผลสำเร็จกับสิ่งที่เขาแผนที่เขาวางไว้ใช่ไหม แผนที่เขาคิดนะ คือให้เป็น ผลระยะยาวเพราะเหรียญก็คือธาตุดินใช่ไหมดินก็คือเป็นความมั่นคง ยั่งยืนอาจจะ พูดเรื่องอันหนึ่งเป็นเรื่องอ่า ดินก็เป็น ทรัพย์สินบ้าน ที่ดินมรดก อ่าวัตถุนิยมเออนะ อืมอาจจะไปพูดอะไรอย่างเงี้ยประมาณ สร้างเรื่องอะไรสักอย่าง story big story อะไรกันไม่รู้นะไม่รู้เขาพูดอะไรนะ อาจจะเป็นพูดเรื่องการเงินหรือ การ อะไรก็แล้วแต่สารพัดสารเพ คือ ให้บุคคลนี้เสียหายเสียชื่อเสียง ในวงสังคมที่เขารู้จักกันนะ แต่สุดท้ายเป็นเขาเอง ได้ขายขี้หน้า ไม่รู้นะเขาไปทำอะไรนะ ผู้คนเชื่อเขาไหม ไม่อ่ะ ถ้าเชื่อนะคงไม่ได้ขายขี้หน้าอืมไม่รู้นะใครนะ เฮ้ยนั่นแหละโอ้ย ทำไมอะพูดกันดีๆเป็นมิตรกันไม่ได้ไงทำไมต้องแบบใส่ร้ายป้ายสีป้ายสีกันไม่เข้าใจ ไม่ก็ตายกันละ อีกร้อยแปดสิบปีอะ ใช่ไหม ทำไมไม่สร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดผลเกิดบุญบารมีกับตัวเรา ใช่ไหม คุยกับใครว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ